สวัสดีครับ เพื่อนๆนักแบดทุกคนครับ เรื่องราวทุกวันนี้นะครับที่เป็นที่พูดถึงของสังคมหนึ่งก็จะมีเรื่องของคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่สอง เรื่องของ ฌอน บูรณหิรัญนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ได้มาตั้งหลักปักฐานอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยแล้วเรื่องที่เป็น Talk of the Town ทุกวันนี้ก็เริ่มจากเชียงใหม่ เราจะมาขอพูดกันเรื่องของฌอน บูรณหิรัญกันนะครับว่าในฐานะที่เราเป็นคนเชียงใหม่เนี่ยเรามี ความคิดเห็นยังไงกับฌอน เราก็ไม่รู้มาก่อนนะครับว่าฌอนเนี่ยมาอยู่เชียงใหม่ จนกระทั่งเนี่ยมีคลิปคลิปหนึ่งนะครับที่ ฌอนเนี่ยได้นำเสนอว่า ปัญหาหมอกควันเชียงใหม่เนี่ยมันรุนแรงเหลือเกินแกมาอยู่เชียงใหม่แล้วแกก็ได้รับความเดือดร้อน โดยวิธีในคลิปของแกเนี่ยแกก็ เอาเครื่องดูดฝุ่นไปดูดตามสถานที่ต่างๆและดูดมาแล้วก็เอามาดูซิว่ามันมีเขม่าไหมอย่างเงี้ยครับ ซึ่งมันก็มีจริงๆนะคือช่วงนั้นนะช่วงต้นปีนะกุมภามีนาอะไรพวกเนี้ยมันก็จะมีไฟป่านะเกิดขึ้นทุกๆปีนะครับที่เชียงใหม่แล้วมีนาเมษาเนี่ย ก็จะมืดฟ้ามัวดินเลยปัญหา PM 2.5 ในคลิปก่อนๆของผมที่ผมเคยทำไว้อะปัญหามันก็เยอะมากฌอนก็เป็นคนหนึ่งที่ได้รับความเดือดร้อนจากปัญหา PM 2.5 ปัญหาของ PM 2.5 นะหนึ่งในปัญหานั้นก็คือการที่เกิดไฟป่า การเผาป่าแล้วก็ช่วงนั้นน่ะมีไฟไหม้ป่าที่ดอยสุเทพของเราอะนะครับเราก็เห็นได้ชัดเลยเห็นได้ชัดจากในตัวเมืองเนี่ยมองไปที่วัดพระธาตุดอยสุเทพเนี่ยดอยภูเขาลูกใหญ่ๆที่เราแบบ เห็นกันเนี่ยก็จะมีไฟแบบไหม้มีควันขึ้นตลอดเวลาเลย ได้มีการระดมคนเนี่ยขึ้นไปดับไฟกันนำเครื่องบินจากปภ.จากกรุงเทพเนี่ยมาช่วยดับไฟกันแล้วก็ทีมโดรนก็มาช่วยในการบินแล้วก็สำรวจว่าที่ไหนไฟไหม้บ้างแล้วก็ส่งพิกัดไปให้กันอย่างเงี้ยมีหน่วยหลายหน่วยงานเข้ามาช่วยแล้วคนที่ขึ้นไปดับไฟป่ามีหลายร้อยคน เยอะมากๆเลยครับ ทั้งที่ทำงานกรมอุทยานเองแล้วก็จิตอาสาอาสาสมัครเข้าไปช่วยดับไฟป่าเนี่ย มีอันตรายมีคนตก ไปใน หุบเหว มีคนตกไปมีคนได้รับบาดเจ็บเราก็ได้ข่าวกันเยอะแยะเลยนะครับโดนไฟคลอกบ้างเนี่ย เพราะว่าเวลาไฟที่มันแบบโดนไฟโดนลมโหมกระหน่ำเนี่ย ไม่สามารถควบคุมได้แล้ว เรามีหน้าที่อย่างเดียวคือทีมงานก็มีหน้าที่อย่างเดียวคือเข้าไป ทำแนวกันไฟมีการเรียกร้องจากข้างบนนะว่า มีขาดพวกน้ำดื่มเครื่องดื่มชูกำลังอุปกรณ์ดับไฟป่าเนี่ยก็จะมีข่าวออกมา ฌอนก็เห็นเป็นโอกาสที่ดีนะที่ได้ช่วยคนเชียงใหม่ก็ประกาศรับบริจาค ซึ่งเนี่ย ประเด็นเนี้ย ซึ่งเป็นประเด็นที่ดราม่ากันทุกวันนี้นะครับว่าเริ่มจากเงินบริจาคเนี่ย การรับบริจาคของน้องฌอนเนี่ยก็มีคนที่เป็นลูกเพจแกเนาะแต่ติดตามแกอยู่เนี่ยก็โอนเงินเข้ามากัน10 บาท20 บาท100 บาทบ้าง ที่ดังๆก็คือพี่โตโน่ได้โอนมา 100,000 บาทอย่างเงี้ยครับแล้วก็ฌอนก็ บอกว่าพี่โตโน่บอกว่าทำไมไม่โอนเข้าบัญชีของฌอนเองนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ว่าเงินโอนเข้าบัญชีของฌอน ปรากฏว่าที่เป็นเรื่องเป็นราวกันเนี่ย เพราะฌอนไปยืนผิดข้างไปยืนฝั่งของ ลุงป้อมทำให้คนที่เกลียดลุงป้อมเนี่ยก็หมั่นไส้ฌอนละจากเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่เคยรู้เลยว่าเงินบริจาคมันหายไปไหนเราไม่ได้สนใจกันนะพอ ไปเชียร์ลุงป้อมขึ้นมาเนี่ย ก็โดน อีกฝั่งหนึ่งขุดคุยแล้วเอ้าเงินบริจาคที่เคยประกาศว่าบริจาคช่วยไฟป่ามีไหน หลายๆคนน่ะที่เป็นคนดังก็รับบริจาคแล้วก็เอาเงินน่ะเอาของเข้าไปช่วยฌอนน่ะข้อเสียอย่างหนึ่งคือเวลาแกรับบริจาคเสร็จแล้วเนี่ย แกไม่ได้จัดแจงบัญชีว่าเงินเข้ามาเท่าไหร่ แกทำอะไรไปบ้างเอาไปให้ใครบ้างคนที่อ้างว่าจะเอาไปให้เนี่ยเอาไปให้ไหมปรากฏว่าคนที่แกอ้างว่าจะเอาไปช่วยเนี่ยก็บอกมาปฏิเสธหมดเลยว่าไม่ได้ฌอนไม่ได้เข้ามาช่วยเหลือ เอายิ่งไปกันใหญ่แล้วเอาแล้วเงินหายไปไหนฌอนก็ออกมาแถลงว่าเงินมี 800,000 บาทแต่มีคนสงสัยว่าเงินน่าจะเยอะเยอะกว่านั้นนะครับตอนนี้เรา กำลังสงสัยว่า เหตุที่ฌอนเงียบหายไปนานเนี่ยเพราะไม่สามารถหาบิลได้ไหม ไม่สามารถหาที่มาที่ไป ของค่าใช้จ่ายใช่หรือไม่อย่างเงี้ยนะครับแล้วเงินบริจาค 800,000 บาทจริงๆหรือเปล่าถ้าเราบริสุทธิ์ใจจริงอ่ะเงิน 800,000 บาทแล้วก็ print statement มาโชว์เลยเงิน 800,000 บาท เอาไปใช้อะไรบ้าง หรือว่ามีเงิน 800,000 บาทแต่ใช้ไปเพียง 300,000 บาท แล้วบอกว่า ในกรณีที่รับเงินบริจาคมาเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากนั้นไม่นานไฟป่าก็เริ่มไม่มีละดับได้หมดละแล้วเงินที่เหลือเนี่ยมีไหน จำนวนเท่าไหร่อย่างเงี้ยฌอนก็ไม่ได้ชี้แจงกับลูกเพจ ทำให้ทุกวันนี้ก็มีข้อสงสัยว่าเอ๊ะเงินมันมีจำนวนเท่าไหร่ มันหาย มันใช้จ่ายไปเท่าไหร่แล้วก็คงเหลือเท่าไหร่อย่างเงี้ยฌอนไม่ได้ชี้แจงเลยซึ่ง ถ้าเกิดตรงไปตรงมานะครับตามคนปกติทั่วไปเขาคิดกันน่ะถ้าเราทำถูกต้องตรงไปตรงมาเนี่ยไม่ต้องคิดนานเลยก็ชี้แจงไปมีเงินแค่นี้นี่เหลือแค่นี้เหตุผลที่เงินมันเหลือแค่นี้แล้วก็มันไม่ได้เอาไปที่ไหนต่อละ เพราะว่าอะไรเพราะว่าไฟฟ้ามันหมดเนี้ยมันก็จบแล้วแต่ฌอนไม่ได้ชี้แจงให้สังคมหายสงสัยแล้วก็ หายตัวลึกลับเข้าไปอีกอย่างเงี้ยมันก็เลยมีปมว่าฌอนจะไปทางไหนต่อ เริ่มต้นของฌอนเนี่ยฌอนเริ่มต้นมาจากยูทูบเบอร์ที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักนะครับแล้วก็ เป็นสายแนวแบบให้กำลังใจสายฌอนจะเป็นสายแนวธรรมะนะครับเข้าไป สัมภาษณ์แม่ชีสันสนีเข้าไปสัมภาษณ์อาจารย์เฉลิมชัยได้ก็ถือว่าที่หนึ่งแล้วนะครับที่เข้าหาตัวยากเนี่ยอาจารย์เฉลิมชัยยิ่งแบบต้องกรองดูก่อนว่าเป็นประโยชน์กับสังคมไหมที่จะมาสัมภาษณ์อาจารย์เนี่ยอาจารย์ถึงจะให้สัมภาษณ์ ฌอนเริ่มต้นมาดีเลยนะครับ ให้กำลังใจคน ให้ทุกคนปล่อยวาง ให้ทุกคนแบบเข้าใจโลก เข้าใจธรรม มาดีแล้ว จนวันหนึ่งเนี่ยตอนฌอนมีทีมงานเยอะขึ้นมาตั้งบริษัท จากที่ให้กำลังใจคนที่กำลังตกทุกข์ได้ยาก กลายเป็น ต้องมาดูแลบริษัท ต้องมาดูแลเพื่อนๆทีมงาน ต้องหาเงินละ เพราะจุดเริ่มต้นที่ฌอนเริ่มขึ้นมาเนี่ย มันเปลี่ยนไปละ มันจะกลายเป็นทุนเข้ามาแทน ต้องหาเงินให้ได้ เข้าบริษัทให้ได้ ต้องเลี้ยงตนให้ได้อะช่วงหลังๆเนี่ย ผมมาตาม YouTube ของตฌอนเนี่ย ฌอนก็จะไปสัมภาษณ์ คนที่มีฐานะ คนที่มีร่ำรวย คนที่มีเงินทอง ดีเจที่มีเงินเยอะๆ ใครที่ร่ำรวยอ่ะ หาเงินมาได้ เยอะๆ เร็วๆ อย่างที่สมัยที่ยังหนุ่มอยู่ ตอนที่ยังหนุ่มแล้วหาเงินได้เยอะ ฌอนก็จะเข้าไปสัมภาษณ์หมดเลย ผมก็เห็นว่าแนวทางของฌอนเนี่ยเปลี่ยนไปละ มันไม่เหมือนเดิม มันไม่เหมือนให้กำลังใจคน ให้คนปล่อยวาง ให้คนพอเพียง มันไม่ใช่อย่างนั้นละ ฌอนก็เป็นอีกแบบหนึ่งเลย แต่ผมก็ได้แค่สงสัยนะครับว่า เอ๊ะ ทำไมแกเปลี่ยนไปได้ถึงขนาดนั้น เมื่อก่อนเราตามเพจแกเป็นปีๆเนี่ย มันไม่ใช่เป็นแบบนี้ พอ ช่องของแกเปลี่ยนแนวทาง ไปเนี่ย ผมก็เลยเลิกติดตามเลย เพราะเอ๊ะ มันไม่น่าจะใช่ในสิ่งที่แบบ ที่สอนให้คนปล่อยวางแล้ว จน เรื่องเงินบริจาคเนี่ย เป็นเหตุให้ฌอนเนี่ยต้องมีอันเป็นไป แล้วก็เรื่องไลฟ์โค้ชอีก ต้องไปสอนคนอ่ะให้ ทำมายังไง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิตมีเงินเยอะๆอย่างเงี้ย มันก็ผิดทางเริ่มต้นที่ฌอนมาละ ตอนนี้ฌอนกำลังได้รับกรรมที่ฌอนได้ทำไว้อยู่ กับเนื้อกับตัวเนี่ยมันก็ทันทุกคนนะครับ แล้วก็กลับมาขอโทษ แล้วก็รูปแบบเดิมให้พลังใจคน ให้พลังใจคน แล้วก็สอนให้คนปล่อยวาง ให้คนใช้ชีวิตแบบพอเพียงเหมือนในหลวงของเรา ในหลวงรัชกาลที่9เนี่ย ท่านได้ทรงวางแนวทางไว้ให้กับคนไทยไว้อย่างเงี้ย จะเป็นสิ่งที่ดีมากเลย อยากให้ฌอนกลับไปทำแบบนั้นน่ะ เพราะฌอนทำแบบนั้นน่ะดีมากเลย มีคนติดตามเยอะขึ้น เยอะขึ้น กลับไปทำแบบเดิมจะดีที่สุด เพราะว่าสไตล์การพูดของฌอนน่ะเป็นคนที่พูดนิ่มสุภาพเรียบร้อย ที่มีบุคลิกภาพแบบนี้ก็หาได้ยากนะครับ ก็ฝากบอกน้องฌอนนะ ถ้าเกิดได้มาฟังคลิปนี้นะครับ กัลยาณมิตรเตือนกันนะครับ กลับไปทำ YouTube และคลิปแบบเดิมดีกว่า แล้วเรื่องราวดีๆก็จะกลับเข้ามา สิ่งร้ายๆก็จะผ่านพ้นไป สังคมให้อภัยอยู่แล้ว สังคมไทยให้อภัยคนที่ออกมาขอโทษอยู่แล้ว อย่าไปเชื่อทีมงานเยอะมากนะครับ เพราะว่าทีมงาน <laughs> ก็จะทำให้แบบฌอนเนี่ยแบบลุงตุงนางไปหมดเลย เท่าทุกวันนี้ ลิงแก้แห ผมเห็นแล้วลิงแก้แห เดี๋ยวเราค่อยมาพูดเรื่องของน้องฌอนต่อนะครับ ว่าจะเป็นยังไงต่อในภาคต่อไป รอแกออกมาแถลงข่าวก่อน ครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ